โยก็กราบสวัสดีชมกันด้วยนะครับ และในวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ ห่างหายกันไปเนิ่นนานเลยนะ แล้ววันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนใช้โปรนะครับ Ark นะ ในการลงดันเจี้ยนนะครับ ว่าใช้ยังไงถึงจะwork นะฮะ แบบลง easy เลยอะไรอย่างนี้ แทบจะไม่ต้องใช้อาวุธเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ ใช้แค่โปรนะขั้นแรกเลยอันนี้ก็จะเป็นโปรตัวเก่านะครับ ที่ผมได้เคยแจกไปนั่นเองนะฮะ ซึ่งปัจจุบันผมยังใช้ได้อยู่นะ ยังเล่นได้อยู่ ส่วนใครที่เล่นไม่ได้เนี่ยก็เสียใจด้วยนะครับ ผมยังเล่นได้อยู่เนาะ ใครที่เล่นได้หรือเล่นไม่ได้ก็พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ ผมจะได้รู้ไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะถึงบางคนเล่นไม่ได้บางคนเล่นได้นะก็เอาเป็นว่าช่างมันนะครับ เรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า และโปรตัวนี้นะครับ ก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าได้เลย ผมขี้เกียจอธิบายเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะยืดเยอะนะขั้นแรกนะครับ ให้เราใช้เมนูนี้นะครับเกิดมาเนี่ย มันน่าจะปิดไว้อยู่นะครับ ให้เราเลื่อนเปิดเจ้าโปรตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมา จะเจอคำว่า Never Disable God Console นะครับ ตอนแรกมันอาจจะเป็นสีแดงๆอย่างนี้ใช่ไหม ให้เรากดเปิดเป็นสีเขียวครับสามอันนี้กดเปิดให้หมดเลยอ่ะแล้วเรากดอันนี้ครับ มันก็จะใช้ได้แล้วเห็นไหมอ่ะลองปิดไปนะครับ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมี quest อยู่ข้างบนนะ แต่ถ้าเราไม่อยากที่จะทำ quest และใช้อันนี้ได้เลยเนี่ย เราก็กดอันนี้ครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ และต่อมานะครับ เราจะเจอคำว่าหาคำว่า level up self นะครับ ให้เราอัพไปถึง level 100เลยนะ อัพไปครับ อัพไปถึง level 100เลยนะครับ พอถึง level 100แล้วเนี่ย เราก็อัพ level เลยครับ อัพอันไหนก็ได้แล้วแต่ ผมก็อัพประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขั้นแรกเอ้ยขั้นต่อมานะครับ ให้เราหาคำว่า teleport นะครับแล้วเอาละครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เสาแดงกันที่เรียบร้อยนะครับ เราจะไปที่เสาอื่นก็ได้นะครับ เสาเขียว เสาฟ้า หรือเสาแดงก็ได้หมดเลยนะครับ แล้วพอเรามาแล้วเนี่ย ให้เรามาตรงนี้ครับผม กดเข้าไป มันจะมีกุญแจ dungeon ครับผม ให้เรากดไอ ascent แล้วก็ให้เราเลือกเลยครับว่าเราจะไปอันไหนนะครับ ผมจะไปอันนี้แล้วกัน กด enter เลยครับ เนี่ยมันก็จะวาร์ปไปเลยนะเอาละครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาแล้วนะ ถ้าเราไปอย่างเงี้ยดื้อๆเลยอ่ะ คือไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยเราก็ตายห่าอยู่ดีนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ย ให้เราไปเดี๋ยวผมขอตั้งค่าก่อนให้เราไปที่ไอ้นี่นะครับ เมนู ให้เรากดคำว่า invulnerable อะไรสักอย่างกดไปครับผม ทีนี้เราก็จะเป็นอมตะแล้วนะแต่ผมหาก่อน หรือจะกดคำว่า God Mode Immortal ตรงเมนูโปรก็ได้นะครับ หรือจะกดไปทั้งสองอันเลยก็ได้นะ ตอนนี้เราก็จะเป็นอมตะแล้วนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยเดินหาเลยครับ ว่าเราจะไปตรงไหนนะ ตรงนี้มันก็จะมีประตูใช่ไหมครับ แล้วแต่ dungeon เลยนะ dungeon มันไม่เหมือนกันนะฮะ ยากง่ายแตกต่างกันไปนะ ผมจะซื้อของก่อนแล้วกันนะครับ เราจะต้องซื้อกุญแจก่อนนะ 85 Ember นะครับ พอเรามีกุญแจแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปได้ easy เลยนะฮะพอเรามาถึงตรงนี้นะครับสำหรับ dungeon นี้นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ทางอยู่เหมือนกันครับมันก็จะมีพวกสัตว์อะไรอย่างงี้นะ พอมาโจมตีเรานะครับ มันก็กัดไม่เข้านะฮะ แล้วเราก็ใช้ Q เนี่ย Q แบบ easy เลยครับผมเนี่ย <laughs> เราสามารถเก็บไอ้นี่ไว้ได้นะครับ มันเรียกว่าอะไรนะผมลืมละ กดเก็บได้นะครับ ถ้าเรากดเก็บอย่างเงี้ย กดเข้าไปใหม่ กดเก็บอย่างเงี้ยมันจะขึ้นกุญแจนะครับ ให้เรากด เดี๋ยวฆ่ามันก่อนนะ ฆ่าก่อนครับผม ชึบ ให้เรากดคำว่า take all นะครับ นี่ตรง take all นะ กดไปครับ นี่มันก็จะไม่ติดกุญแจละเห็นไหม แต่ถ้าเรากดแบบกดในไอ้นี่มันเลยนี่ปุ๊บเห็นไหมมันก็จะติดกุญแจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ easy เลยนะสำหรับการลงดันเจี้ยนก็มีประมาณนี้ครับผม เราไม่มีวันตายเลยนะ <laughs> ค่อยขี้โกงอ่ะ ก็ไว้ประมาณนี้ครับผม 5 นาทีนะ ขี้เกียจทำคลิปละ <laughs> ท้อไว้เจอกันครับผม ขอให้สนุกกับโปรนะสำหรับใครที่โหลดไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะครับ ส่วนใครสำหรับใครที่แตกไฟล์แล้วมันแบบเข้าเกมแล้วเด้งอะไรก็เสียใจด้วยครับผม ส่วนใครที่เล่นได้เนี่ย แตกไฟล์ไปแล้วเล่นได้ปกติก็ดีใจด้วยฮะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย